เอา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  เอาอย่าเล่น
เขามาไหม
มันก็อยู่บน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 ไว้
น้ำเลย
เอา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  ฟังกันนี้มั้ง ลุยลุย ลุย สวัสดีครับพ่อกับผมอีกแล้วเฮียตั้มหำต่ง Channel กับทีมงานหลอยสีมื้อนี้อยู่กับอาจารย์อ๊อด
ครับครับสวัสดีครับมื้อนี้ว่าสิพาลูกพาหลานไป ตีผึ้งกันบ้างครับ
ไปใช้ก่อน
ไปตีเพิงครับหรือว่าไปเอามิ้มครับ
เจ้าน่าสิเอา
อืม
ลูกหลานมื้อนี้แหละเพิ่นจะเอาให้เบิ่งครับ
ว้าโอ้ไปพ่อลูกเออน้องฝน
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
สวัสดีจ้าน้องฝนจ้า
น้องฝนว่าสิไปเอามิ้มมื้อนี้
สวัสดีจ้าซื้อลักจ้า
น้องเฟิร์น
สิบ
โอ้
ชนะพงษ์เสือครับผม
มื้อนี้
สวัสดีครับผมน้องบุญเติมจ้า
<laughs> ผ่านบุญเติมมื้อนี้ทีมงานร้อยสี่สิไปเอามิมพี่น้องเบิ่งขึ้นรถคันนี้ไปบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันไปเอารถเฮาสิไปด้วยยานอวกาศ ที่มีชื่อว่ารถขนน้ำรถใส่เอาขึ้นนี้ดีไป
ผมอาจจะ
เจ๊อย่าขับแห้งเด้อ
ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเอา
เออว่าบอกว่า
มิม
บอกว่าจับรถดีๆดีเลย
เดี๋ยว
จับคนรถใส่ดีๆ
ขึ้นได้ได้ได้คนขึ้นก่อน
เอาขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว ถือของซอยนี้ โอ้สิเอาขาเข่าจังไดวะ อย่าอย่าขับแรงนะคะอุ้ย
ได้ไป ได้ไป
เพื่อนนางลงข้างล่างวะ
ไปพี่น้อง ไปขี่พาบ้านแบบนี้เลยฮะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเอาเพิงกันนะทุกคน ตอนนี้ฉันจุกมากๆเลยดูทางนะคะทุกคน ทางโคตรลุกลางเลยทุกคนจ๋า ฉันว่าฉันจะเสียโสมนะเนี่ย ทางนี้เออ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 กี่ต้มกี่ต้มกี่ต้มอย่าอย่าอย่าขับแรงอย่าระวังกี่ต้ม เออทุกคนคะเราเราเรายังไม่ถึงทางเพิงนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ฉันฉันดากฉันพังหมดแล้วเนี่ย
Wow. Okay.
ลุยลุย ลุย คุย <laughs> คือคุยหลายแท้ โอ้ กด กดติดให้นะ ข้างเทิงข้างเทิง ตอนนี้เขามาที่ <laughs> ตอนนี้เขามาหอดเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงนะ
คนขับรถอะไรก็ไม่รู้นะคะตกจะหลุมเลย
ขับรถ ขับรถอีหยังดอกจังซี่ดี
ใส่ใส่ว่ามิมอยู่ใส่ว่า
ปุ่นในปุ่น
ครับ
<laughs> ใส่มิมไปน้ำน้ำหนา
ต่อไปนี่เสียงตายก็สากขี้รถเด้อครับนี่
ฮะยังก่อน
ฉากต่อไปนี่ที่เสียงตายก็สากขี้รถเด้อครับถ้าถ้าเบิ้งครับถ้าเบิ้ง
แม่นบ่ อาจารย์ออดสิเอามิมโชว์เด้อพี่น้องไปเอายางไป
บ่แม่นหมู่สาวๆเพิ่นสิเอาครับ
ฮะ ให้ผู้ใดเอาก่อน ให้หมูสาวๆเอาเปิดสาวๆแก๊งร้อยสี่พี่น้อง
สาวๆ
ดูสาวๆแก๊งลืบดาก <laughs> สาวๆลืบดากจะพาไปเอามิมครับ
นี่หัวหน้าแก๊งนี่ดูหัวหน้าแก๊งของเรา
ดูดู ดูหัวหน้าแก๊งวาวายช็อกโกแลต
อ่ะ
<laughs> โอ้มาจากไหนก็มาเห็นเนาะนี่จะเป็น นี่จะเป็นปลาปลาใหม่นะพี่น้องนี่แหละมิม
ไม่ป่าอเมซอน
มาหาจังไดคือหาเห็นวะ
ย่างไปเรื่อยๆ
ตอนนี้เฮา <laughs> เฮามาให้กำลังใจสาวๆเพิ่นสิมาเอามิมโชว์เนาะ
นี่อันนี้เฮ็ดควนได้ด้วยนี่
ไหวบ่อาจารย์นอด
ไหวไหว
เฮ้ยเจ้านี่เนาะเอากระโดดข้ามเลย
โอ้มันกิ้งของแก้วเนาะ
<laughs> กินกองแก้ว น้ำแล้วสิก้อหำมันน่ะ
กิ้งของแก้ว
ใสใสอยู่ใสเห็นไป ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเห็นแล้วห้างมิมผู้ใดสิเอาเนาะบ้านี่
นี่นี่นี่
สาวสาว
นี่นะครับผู้กล้า
นี่คืออาวุธ
ฮะ
นี่คืออาวุธ
อาวุธยุทโธปกรณ์ให้อาจารย์นอดร้อยสี่เอาบ่หรือผู้ใดเอา
แมน
ฮะ
เอาได้อยู่บ่เจ้า
ให้ผู้ใดเอา
ไอ้
<laughs> บ่ได้บ่ได้เจ้าไปตั้งถ่ายอยู่พุ่น
เป็นดาวบ่มี
นี่พี่น้องนี่มิม นี่มิม โอ้
อย่าเพิ่งมีหมาหมา
เห็นบ่พี่น้อง
ตอนเริ่มมึง
นี่นี่โอ้ยอย่าว่าตอดติล่ะ ใส่มันมีห้างบ่เนี่ยเอา
เอาไม้เชียร์บ้างนะ
ไม่มีแต่หนังหมา
ถอยเอาถอย เอาให้ผู้หญิงเอาบ่นี่
ไป ไปแม่
ต่อไปจะเป็นเลดี้ <laughs> เอาพี่มานี่
เอาไม้เชียร์
เดี๋ยว
น้องเฟิร์นเอา
บ้างนะ ตัดอันนั้นก่อน
ผู้หญิงออดออกมา
เดี๋ยวขอฝาปิดปากเนี่ย
น้อยอยู่นี่น่ะ
ขอแมทแมทแมทอยู่ในกระเป๋าอะแมทอยู่ในกระเป๋าอะ
มันบ่ออกบางทีดอก
เออต้องใส่ผ้าปิดปากกันมันจำได้บ่
ดึงไม่ดึงหยังออกก่อนน่ะนะ
มันสิจำหนาได้
ไม่
ฮะ
มันสิจำหนา
ว่าว่ามาแม่ว่า เบิ่งเบิ่งกระเชียวมีมันอยู่ต่ำๆนะพี่น้องอยู่ข้างโพ้นปวก
มาที่ละ
อืม ต่ำๆหน่อยๆ
น้ำเลย
หนีบไม่ออกก่อนโลกหนีบไม่ออกให้พ้นก่อน
นี่นี่ตัดตรงนี้ออกก่อนนี่
เดี๋ยวเพิ่ง
อืม
เดี๋ยวเอาตัวนี้ตัดค่อยๆเอานี่
ตัดออก ว้ายอย่าเพิ่ง
อย่าเฝ้าว่า มันสิตื่น
มันสิตื่น
เดี๋ยว
ตัดมองเดียวกัน
มันเงียบเพราะว่า
เอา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  เอา
นี่ล่ะ
อย่าเล่น มันก็อยู่บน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 วางสิ <laughs> ต้องเอาให้ได้ผู้หญิงเออ
ตั้มดัง
โทษโทษไม่ได้ตั้งใจ
มาตัดงาไม้ก่อนนี่เอาอันแนวหนีบแหม่
ปวดดังเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดไกลๆมันแหม
เออตัดค่อยๆ
เดี๋ยวเขาต้องหางามันอยู่งา
มันมีห้างบ่น่ะ
อย่าเพิ่งใจเย็น
ฮะ
อย่าตอดเด้อ
อู้น้ำอีหยังนี่เอา
ปวดดัง
น้ำมังเล็บแมว
เคลียร์ทางก่อน
เออ
หางเล็บแมว
เอา
ตอนนั้นมันอยู่ตรงงานน่ะ เพื่อนมีนี่ไหมซะ
หนังยังไม่รุดหนังยัง
บุญเติมเอาอาจารย์ออกไปแม่บุญเติม
เอาแม่งจะเสือมันมันมีหนังนี่ลูก
อย่าบอกแห้งมันสิตื่น
เอาสาวๆยานบ่
ยานเหรอเนาะ
ยานเฮ็ดหยังคิดว่ามันเป็นแค่แมงวัน
เฮ้ย
อาจารย์อ๊อฟนั่งเลยตรงนี้มานี่
อย่าเพิ่งเรียน
บ่แม่นห้อยเขาเอาแล้วบ่
ยัน
เอาเลย
ยันเราไว้ตั้งคน
เรียนตาม
มีมีรังเหรอมันไม่มีรังอะเนี่ย
มัน
มีบ่
ไม่มี
มันมีน้ำหวาน
ฮะ
มันไม่มีรัง
มันมีห้างบ่
มีน้ำหวาน
ไม่มีดูดิมันถ้าถ้ามีรังมันมันจะเกาะอย่างนี้เหรอ
มามี
แต่มันเกาะในกิ่งใหม่เด้อล่ะ
ว่า ไอ้รักตัดงามเลย
ไอ้ตาดูมีพวกเขา
ผมอยู่ตรง
เอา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 
ห้องอันนี้บ่ มันบ่มีห้างห้อยเขาเอาไปแล้ว
มันไม่มีรังดูดิ ไม่มี
มันก่อห้างนึง
เบิ่งเบิ่งร้อยสี่
โว้ย
ซึ่งก็
สัมพันธ์เลย
เอาจารย์อ๊อด ทำอะไร <laughs> เจ้าเบื้องอย่างตรงนี้
ดู สาวๆเขาตีผึ้ง
เหรอ แล้วแล้วเจ้าทำอะไร
เนี่ยพี่น้องมันบ่มีห้าง
ไม่มีรังเลย
มันบ่มีห้างเลยพี่น้องเอา
ว่าก่อห้างนึงแม่
กำลัง กำลังกอ
พอห้างนึงอยู่ไส
ตัวปก
มาลองเงียเบิ่งว่า
ทั้ง
ห้อยเขาเอาแล้วนี่โว้ย
ไม่มีรังหรอกแล้ว
เชียร์เบิ่งตัวให้เขาถางใหม่ก็โหตัวนี้ กลัวไม่เลยเชียร์ตรงหัวหน้ามันจะเสียเลย
โอ้ยบ่มี
ไม่มี
ห้อยเขาเอาไปแล้ว เป็นยังไงพี่น้องบ้านนี้ โอ้ย ห้างมิมเขาเอาไปแล้วมันมาพักเมื่อยเด้นี่ เป็นไงล่ะ
เมื่อย
ตัวปกบ่เฮา
เมื่อยที่มือ
เต็มเลย
ไปสปกบ่
พออยู่ห้าง
มื้อนี้บ่ได้ซ้ำพี่น้องเจอมิมกับมิมขีดตัว <laughs> วันนี้ เนี่ยคนเห็นห้างไว้
โอ้ตอนแรกก็เห็นมันจับกลุ่มเนาะว่าจะมันมีห้าง
โอ้ตัวกับตัวครับโอ้คนงาม
พ่อสิขาลูก ตัวผู้เฒ่าว่าเอา
บ่เป็นหยังมีห้างสำรองอยู่
ให้สำรอง
บ่เดี๋ยวเอาทางสำรองมือหลังเขาไปเอา
ก็เบิ่งบ่ฮู้
ฮ้อน ว่าสิเอาโซ่จักหน่อยอยู่
ทำไมมันแน่นๆเนี่ย
ฮะ
ว่าสิเอาโซ่อยู่
โอ้ยแล่นหนีนี่แล่นเร็วกว่าหมู่เลยนี่
บ่เคยย่านดอก
น้องฝนนี่แล่นเร็วกว่าหมู่
บ่เคยย่าน
กูบ่หนี
มันบ่มีห้างซื่อ
ฮะ น้องมีห้าง
เออมันยังซื่อ
นะครับฝากเป็นกำลังใจให้แก๊งร้อยสี่นะครับมื้อนี้ถือว่าผิดพลาด ที่เอามิมบ่ได้เอาโชว์พี่น้องบ่ได้มันมันมันเห็นโตอยู่
ๆแม่นมันมีแต่โตน
เห็นโตมีโตอยู่แต่ว่า
บ่มีหัง
มันมันมันยังบ่สั่งหั่ง
มันต้องพออีกจักห้างละบ่มือใดก็มือหนึง
เออ <laughs> เดี๋ยวจะให้อาจารย์นอดเอาโชว์เด้อพี่น้องบัดนี้
เดี๋ยวมันต้องฝีมือผมครับเดี๋ยว
นี่ต้องโทษต้องโทษค้นหาอย่างเดียวนี่
ๆอืม
ถือว่าผิดพลาดอย่างหนักเลย
ผิดพลาดทางเทคนิค
เดี๋ยวเฮาสิกลับด้วยรถโดยสาร
ส่วนตัวครับ
<laughs> รถส่วนตัว ไปใช้ต่อบัดนี้ไปเอาห้างมีมือห้างมดแดง
ไปไสก็ได้ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะให้อาจารย์นอดไปเอาโชว์ ไหวอยู่บ่เจ้า
ไหวครับไหว
หืม
ไหว
มื้อนี้มันเลิกใช้บ่ดีแล้วกลับบ้านตั้งโตกัน
ฮะ
บ่ได้ก็บ่ต้องเอา
หาเห็ดยังมาอยู่บ้านเนาะ
เฮ็ดแนวใหม่เอาพี่น้องมื้อนี้ก็ ผมกับทีมงานและแก๊งร้อยสี่ก็สิกราบลาเลยวันนี้มีฮอดผู้หญิงได้แก๊งร้อยสี่พุ่นน่ะนี่น้องฝนน้องเฟิร์นนี่นางเอก เอ็ม วี หัวใจโง่ๆนี่พระเอก
<laughs> นี่พระเอก
อาจารย์ฮอตร้อยสี่ นะครับเอาพี่น้องจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานร้อยสี่เฮานะครับประบุญเติม
สวัสดีครับอ้าว <laughs> ไวแท้
<laughs> ตอนนี้อาจารย์ฮอตกะ
ครับครับสวัสดีครับ
กำลังโอ้ถือมีดขึ้นนักเลงเถอะ
ครับว่ามันนักเลงครับ แต่บ่อยากนักเลง
<laughs> ถือมีดกับสิบ่มีแห้งถือแล้ว ออกมาเป็นที่เรียบร้อยหายดีเป็นที่เรียบร้อย
ครับผม ตอนนี้กำลังสิเข้าเนื้อเข้าหนังเข้าที่อยู่ครับ
<laughs> เศร้ากินเด้อเราพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นห่วง
อืม
ครับผม
ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้สุภูทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลยมื้อนี้
อาจารย์อ๊อดคันนี้